สวัสดีครับผม สวัสดียามสายของวันเสาร์ครับทริปสายปั่นวันนี้ก็ปรับสมดุลร่างกายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามผมมาครับผม ผมจะพาเข้าป่าครับผม ตามผมมาครับ การเดินทางสำหรับเช้าวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นครับผม เราจะเข้าป่ากันครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะดันเนินโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติครับผม อยู่ด้านบนนู้นครับ เนินไม่สูงมากนะครับผม ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสองลูกครับผม เดี๋ยวตามผมไปนะครับ ก็มาถึงทางเข้าหน้าโรงเรียนนะครับผม การผจญไปสำหรับวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับผม ดันเนินประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วงแรกก็เป็นเนิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวๆครับผม ก่อนถึงประตูโรงเรียนครับ ก็สบายๆขาครับผม ช่วงแรก พอมาถึงตรงนี้นะครับ รอบขาเริ่มตึง เริ่มมีการเปลี่ยนเกียร์ครับผมเราก็ปั่นขึ้นมาแบบสบายๆครับ ไปกันต่อครับผม เข้าไปสู่ด้านในโรงเรียนครับพอเข้ามาบริเวณภายในโรงเรียนแล้ว เราก็เตรียมวอร์มขานะครับผม เพื่อดันเนินท่อนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และท่อนที่สอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้ก็วอร์มขาเบาๆครับผม ก่อนขึ้นเนินนะครับการดันเนินท่อนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มต้นขึ้นครับผม ตามผมไปครับผ่านบริเวณตรงนี้ไปก็เป็นท่อนที่สองนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ถือว่าชันพอสมควรครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม เนินนี้ก็ถือว่าสุดแล้วครับ จากตรงนี้ไปก็จะเป็นการลงเนินครับผม ก็ผ่านไปด้วยดีครับผม ขึ้นมาสุดเนินแล้วครับ ขั้นต่อไปก็เป็นการลงครับผม ตามผมไปนะครับ การลงเนินนะครับ เราต้องลงอย่างระมัดระวังและปลอดภัยครับผม เมื่อถึงบริเวณประตูโรงเรียนนะครับผม เราก็พักอิริยาบถอยู่ตรงนี้สักครู่ใหญ่ๆนะครับ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาด้านหน้านะครับผม ซึ่งสวยงามพอสมควรครับผม พอได้เวลาเราก็เดินทางกลับสู่ที่พักครับผม สำหรับทริปสายปั่นวันหยุดวันนี้นะครับ ก็คงจะสิ้นสุดการเดินทางเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับทริปวันนี้สวัสดีครับ